สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ยินดีต้อนรับพลตำรวจตรี ถาวรดุลยวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว และคณะตรวจราชการ ต่อไปนี้ สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สภ.คลองลึก ได้ดำเนินการจับกุมคดีอาญา รวมทั้งสิ้น สามสิบแปด คดี โดยมีคดีที่น่าสนใจคือ กรณีแจ้งความเท็จ วางแผนลักทรัพย์นายจ้าง ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถคลี่คลายคดีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการปฏิบัติงานไม่มีปัญหาอุปสรรคที่ส่งผลกระทบต่อภารกิจหลัก การทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปอย่างเรียบร้อย และมีความต่อเนื่อง ข้อมูลการจัดเก็บของกลาง สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน ในช่วงครึ่งปีแรก สภ.คลองลึก ได้ดำเนินการตรวจยึดและจัดเก็บของกลางจากคดีต่างๆ ดังนี้
รถยนต์ของกลางรวมทั้งสิ้น ห้า คัน รถจักรยานยนต์ของกลางรวม สิบเอ็ด คัน คดีอาวุธปืน เจ็ด คดี คดียาเสพติดมากถึง สามสิบเจ็ด คดี คดีอื่นๆ รวม สามสิบเก้า คดี
ในส่วนของการตรวจยึด รถจักรยานยนต์ ยึดไปทั้งสิ้น สิบแปด คัน และดำเนินการคืนครบทั้งหมด สิบแปด คัน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และยกระดับการบริการแก่ประชาชน สภ.คลองลึก ได้ดำเนินกิจกรรมสำคัญ ได้แก่ ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการกตตร จัดทำพื้นที่เก็บรถจักรยานยนต์ของกลาง รีโนเวทห้องขังใหม่ เปิดบริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อัปเกรดห้องประชุมสปกสภ.คลองลึก ติดตั้งโทรทัศน์ใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารและติดตามสถานการณ์ ฝึกซ้อมการใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวของเจ้าหน้าที่ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ติดตั้งกล้องวงจรปิดระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ เพื่อเสริมศักยภาพด้านการป้องกันอาชญากรรม แก้ไขปัญหาจากการร้องเรียนของประชาชน กรณีลักลอบทำทางข้ามเกาะกลางถนน ตำรวจจราจรเข้าดำเนินการแก้ไขทันที โดยนำแผงเหล็กไปปิดกั้นบริเวณดังกล่าวเป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชน
สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ